สวัสดีครับ พบกับผมจอสกับ เอส เค Auto Car วันนี้มาในวันตรุษจีน ซินเจียยุยซินนี้หัวใช้นะครับร่ำรวยร่ำรวยสำหรับวันขึ้นเทศกาลปีใหม่วันตรุษจีนนะครับ เมื่อสักครู่ได้ชมรถกันไปแล้ว วันนี้เข้ามาใหม่นะครับ ผมยังไม่บอกราคา ท่านใดสนใจเนี่ย inbox สอบถามเข้ามาเลยนะครับ ในเพจรถมือสองระยอง เอส เค Auto Car หรือติดตามได้ในช่อง YouTube Channel เอ็ม เอ ซี ระยองนะครับ ท่านใดสนใจอย่างไรนะครับ inbox สอบถามเข้ามาเลยนะครับ อยากได้ราคาแบบไหนกับรถคันนี้ แต่วันนี้ผมมาพามาดูรถกันก่อน ยังไม่ตั้งราคา ยังรถเพิ่งเข้า ยังไม่ได้รับการปรับปรุงนะครับ เอาแบบสดๆร้อนๆกันเลยสำหรับของขวัญปีใหม่ในวันตรุษจีน มาชมรถกันเลยนะครับ เป็นรถ Toyota Vigo นะครับ Vigo Champ นะฮะ แชมป์ปี สองพันสิบสอง นะครับ สองจุดห้า ลิตรนะฮะเครื่อง ดีเซลนะฮะเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ตัว J นะฮะเดิมๆ สวยๆ J ไฟฟ้านะครับ เรียกได้ว่ารถคันนี้นะฮะเป็นรถเดิมๆ สดๆ เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ สีบรอนซ์เงินปี สองพันสิบสอง นะครับ เออสีบรอนซ์ทอง บอลทองบอลเงิน สีเทา <laughs> สีบรอนซ์ทองต้อนรับตรุษจีนนะกันอ่ะนะ นะครับ ท่านใดสนใจสดสดร้อนร้อนนะครับ อยากได้แบบนี้เป็นรถ smart cab ด้วยนะฮะ ที่ท่านใดที่ตั้งโครงการอยากได้รถกระบะเอาไว้ใช้งานนะครับ เอามานำเสนอในช่วงตรุษจีนนะฮะสวยๆ สดๆ เลย ยางเดิมๆนะเป็นยางล้อกระทะนะครับ ขนาด สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้า สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบ สิบห้า นะครับ ยางโอตานินะฮะยางโอตานิปี สองพันสิบแปด ดอกยางคมๆ ยังใช้งานได้อีกหลายปีนะฮะ เดิมๆนะครับ รถยังไม่ได้เข้าเก็บงานนะฮะ เอามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันก่อน อันนี้ชมรอบคันกันก่อนนะครับ และเดี๋ยวนะฮะเราจะไปชมข้างในกันต่อ แต่ตอนนี้ผมมาให้ดู เบื้องลึกนะฮะ สัดส่วนต่างๆ ตะคงตะเข็บต่างๆนะครับ นี่นะฮะ ตะเข็บเดิมหมดนะครับ รถเพิ่งเข้านะฮะ ผมยังไม่ได้ตั้งราคานะ ท่านใดสนใจเสนอราคามาได้เลย นะครับ นี่นะฮะ ตะเข็บเดิมหมดเลยนะครับ ก่อนผมตั้งราคานะครับ เดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับ นี่เป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะฮะ อาจจะมีตำหนิบ้างที่กันชนหลัง Hilux Vigo Hilux Hilux Vigo Champ นะ อันนี้เอาใหม่ไหม Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ กันชนอาจจะมีตำหนินิดนึงนะครับอันนี้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวแก้ไขให้ได้นะฮะกับท่านผู้ชมที่สนใจนะฮะ inbox สอบถามเข้ามาเลยนะครับ ในเพจรถมือสองระยอง เอส เค Auto Car นะครับ เดิมๆกระบะ เดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวมาชมภายในกันฝั่งผู้โดยสารนะครับเป็นรถ smart cab นะฮะ cab เปิดได้นะครับสวยๆเนียนๆเบาะเดิมๆนะครับ มาคันเดียวสดๆร้อนๆเพิ่งมาเลยนะฮะจับทีเดียวพองเลย <laughs> เอามาเป็นของขวัญปีใหม่วันตรุษจีนนะครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ร่ำรวยร่ำรวย นะครับเบาะเดิมๆสภาพเดี๋ยวผมให้ดูตะเข็บด้วยนะ ว่าตะเข็บเป็นอย่างไร ตะเข็บรถฮะนี่ฮะตะเข็บเดิมๆไม่ล้มนะครับคมๆนี่ตะเข็บคมๆเดิมๆนะฮะ เห็นไหมฮะคุณผู้ชมเห็นไหม นี่ตะเข็บเดิมสวยๆเนียนๆนะครับ สวยงาม นะเอาแบบจะจะนะครับ สนนราคาเนี่ยนะผมยังไม่ได้ตั้งนะแต่ลองเสนอมาผมเริ่มที่ สามแสน ก่อนแล้วกันเอาง่ายๆเริ่มที่ สามแสน ก่อนเลย นะครับ ผมไม่ได้ประมูลนะ ประมาณนะประมาณการนะ สามแสน อัพนะ ราคาพิเศษช่วงตรุษจีนนะครับ ยังไม่ได้ตั้งราคานะครับ เพียงแต่ว่าอยากให้ชมสภาพรถกันก่อนนะครับ ท่านใดสนใจมาจับมาจองกันก่อนเลยนะครับบอกได้เลยว่าราคาถูกกว่า นิดนึง นะถูกกว่าเอาเป็นว่าราคาพิเศษช่วงตรุษจีนดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาชมกันฝั่งห้องอผู้ขับขี่นะฮะ ตามผมมาเลย ตามผมมาเลยหรือผมตามคุณผู้ชม <laughs> มา ลองมาดูเลขไมล์กัน นะครับว่าเลขไมล์เท่าไหร่ แล้วลองสตาร์ทกันดูด้วยสักครู่เดียว นะครับ อ่าใช่ใช่เป็นกุญแจรีโมทด้วยนะครับเป็น Hilux Toyota Hilux Vigo Champ นะปี สองพันสิบสอง ตัว J นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ลิตร เทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์ VGS Turbo นะ นะฮะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง กิโลนะครับปี สองพันสิบสอง นะครับ Toyota Vigo Champ นะฮะ สองจุดห้า ลิตรนะครับ เพียบพร้อมกับระบบกระจกไฟฟ้า central lock นะฮะ ที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่คือสวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับ พร้อม central lock ด้วยนะฮะ แล้วก็กุญแจก็ยังมีระบบ security ก็คือ immobilizer นะฮะด้านซ้ายมือของคุณผู้ชม กระจกมองข้างนะฮะปรับ นะฮะปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะครับตัวนี้ ปรับไฟฟ้าแล้วก็พับเก็บไฟฟ้ารวมถึงไฟ fog lamp หรือไฟสปอตไลท์หน้าที่กันชนด้วยนะครับ มาครบๆเลย นะครับแล้วก็มีถุงลมนิรภัยนะครับ ที่ฝั่งของผู้ขับขี่ที่พวงมาลัยด้วยนะครับ คอนโซลเดิมนะสวยๆอย่างที่ title ที่ผมให้ดูไปแล้วรวมถึง ถุงลมนิรภัยฝั่งผู้โดยสารอีกต่างหากนะครับ แล้วก็วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม มาครบๆเลย นะครับ ใช้งานได้ครบถ้วนนะครับรวมไปถึงแอร์ นี่นะฮะแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับเป็นแอร์อนาล็อก นะฮะในรุ่นตรงรุ่นนะฮะแอร์ เกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับเกียร์ธรรมดาห้า speed นี่นะฮะหัวเกียร์ยังแน่นๆเลยนะครับท่านใดสนใจรีบเลยนะครับ inbox สอบถามกันเข้ามาเลยนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะฮะสำหรับ ตรุษจีนปีเสือทองนี้นะฮะ เอส เค Auto Car นำเสนอนะฮะรถยนต์กระบะ Smart Cab แคปเปิดได้ Vigo Champ ปี สองพันสิบสอง นะฮะตัว J ยังไม่บอกราคานะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่รับรองได้ว่าในราคาพิเศษ อันนี้จะเป็นเบาะด้านหลังนะเบาะแคป เรียกได้ว่าเบาะยังเดิมๆนะไม่ทรุดนะครับ เอาให้เห็นกันจะๆเมื่อสักครู่นี้เราดูตะเข็บด้านข้างฝั่งผู้โดยสารแล้วนี่เรามาดูตะเข็บ ด้านฝั่งของ ตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับ ที่เสา A นะฮะ ตะเข็บเดิมๆไหมฮะนี่เอาแบบเห็นจะๆกันเลย นะฮะตะเข็บสวยๆคมๆนะฮะไม่มีตัดต่อนะครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอน นะครับกล้าการันตีคุณภาพครับ คุณภาพครับแก้วกับรถสวยๆนะครับไมล์ก็แสนสี่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องยนต์กันต่อเลย นะครับ รบกวนคุณหมูหวานนิดนึง นี่ นะครับ และเรามาดูกันห้องเครื่องยนต์ว่าเป็นอย่างไร นะครับ สีเบาะก็เดิมนะไอ้สีตัวตัวถังเดิมนะ บางๆเลย นะครับ นี่ฮะเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี สองจุดห้า ลิตรนะครับ สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ดี โฟร์ ดี อ่าแล้วก็มาดูตะเข็บ น็อตยังไม่ถูกถอดนะครับ เดิมๆตะเข็บ นะฮะตะเข็บบังโคลนเดิมหมดนะครับเครื่องยนต์แน่นๆแสนหนึ่งแสนสี่หมื่นกิโล นะครับคานหน้าเดิมนะฮะฝา ไล่ไปเลยคุณหมูหวานไล่ไปให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดๆเลย รถเพิ่งเข้าเลยเดิมๆเลย น็อตฝากระโปรงยังไม่ถูกถอดยังซิงซิง ปั๊มตาโตโยต้าด้วยฝากระโปรงเดิมนะครับ อินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ สองจุดห้า ลิตรนะครับตัว J นะฮะสวยๆ ท่านใดสนใจรีบเลยนะฮะ กับ Toyota Hilux Vigo Champ สองจุดห้า ลิตร Smart Cab Manual หก speed เกียร์ธรรมดา หก speed ปี สองพันสิบสอง นะครับ ผมให้ดูตัวรถเพื่อเป็น แรงบันดาลใจหรือเป็นการตัดสินใจสำหรับท่านผู้ชมที่มีโครงการอยากจะหารถกระบะสักคันหนึ่งนะฮะผมรับประกันนะครับคันนี้ราคาไม่สูงแน่นอนนะครับท่านใดสนใจนะครับผมรีบเอามานำเสนอก่อนที่ผมจะปรับปรุงและตั้งราคานะครับ เสนอกันเข้ามาได้เลยหรือท่านใดสนใจนะครับ มาเยี่ยมชมเราได้นะครับที่เต็นท์ เอส เค Auto Car ในช่วงตรุษจีนเราไม่ได้หยุดนะครับ มาอย่างไรถนนตะกวนหาดทรายทองหรือที่เรียกกันว่าตลาดลาวมาบตาพุธนะฮะจังหวัดระยอง นะครับจากแยกนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธเข้ามาประมาณแปดร้อยเมตรถึงหนึ่งกิโลนะครับอยู่ขวามือหรือท่านจะมาจากในเมืองระยองนะครับจาก โค้งกอกยาชานะเข้ามาชุมชนกอกยาชาเข้ามาถึงสี่แยกวัดตะกวนเลี้ยวขวาครับวิ่งมาเรื่อยๆจนถึงตลาดลาวขวามือ ผมซ้ายมือเลยมาประมาณแปดร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือนะครับยินดีให้คำแนะนำบริการรับเทิร์นแลกเทิร์นซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกชนิดนะครับมาสัมผัสกันได้มานั่งจิบกาแฟกันได้นะครับมาเยี่ยมชมมาทดลองขับประสงค์ประสงค์มาอย่างไรทักทักเข้ามาอย่างไรนะฮะในเพจรถมือสองระยอง เอส เค Auto Car หรือติดตามได้ในช่อง YouTube Channel นะครับ เอ็ม เอ ซี ระยองเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับหรือ ยังมีอีกช่องทางหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ด้วยนะครับติดต่อเข้ามาสอบถามได้ในแอดมินเพจนะครับมีผมจอร์จคุณหมูหวานคุณน้องตั้มคุณป๊อปเปิ้ลนะนัดหมายกันเข้ามานะครับในช่วงวันตรุษจีน นี้นะครับในราคาพิเศษนะครับมา สัมผัสมาจับต้องกันได้เลยนะครับก็ขออวยพรนะครับในช่วงตรุษจีนนี้ก็เอามานำเสนอกับรถยนต์สวยๆแบบนี้นะเอามาเป็นที่ ตรงตรงความต้องการเป็นที่จับจองของคุณผู้ชมนะครับก็สุด ตรุษจีนปีนี้ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮั่วไช้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เงินทองไหลมาเทมาขออวยพรทุกๆท่านนะครับขอให้มีโชคเฮงๆสำหรับตรุษจีนนี้สุดท้ายนี้นะครับโรคโควิด สิบเก้า ก็ยังเหมือนเคยนะฮะยังไม่ได้หมดไปนะครับดูแลรักษาสุขภาพนะครับ รีบไปฉีด วัคซีนกันฮะท่านใดเข็มสองเข็มสามเข็มสี่ก็ตามแต่นะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยออกนอกบ้านใส่แมสล้างมือเว้นระยะห่างนะครับแล้วมาพบกับพวกผมนะฮะชาวทีมงาน เอส เค Auto Car ด้วยความปรารถนาดีจากพวกเราชาวทีมงาน เอส เค Auto Car ก็สุดท้ายแล้วจริงๆก็ขอลาไปก่อนขออวยพรให้โชคดีทุกๆท่านในวัน ปีใหม่จีนนี้ฮะตรุษจีนปีเสือทองนี้สวัสดีครับ